วิธีแก้ไขแบบไหน
กรณีที่กระดาษติดอยู่ในเครื่องถ่ายนะครับ
อ่าตรงนี้เราอาจจะ
ก็
อีกหน่อยถ้าสมมติเรา ไม่ได้ใช้ผ่านเลยเราอาจจะมีอะไรที่
จะมีด้านบน ก็คือเปิดตัวนี้
เป็น
ขึ้นมา
ออนไลน์หรือในอนาคตเออ
กระดาษก็อยู่ช่วงนี้ตรงนี้
ไม่ผมรอเขาแค่แค่นี้
อาอาจจะมีสีเขียวหรืออาจจะเป็นลูกหมุน เราก็หมุนขึ้นมาได้เปิดได้ประมาณนี้
เราเป็นคนโพสเองถ้าโพสเองเรามีแค่หนึ่ง
อ่าก็ดึงกระดาษขึ้นมาตรงๆได้เลย
เราเข้าไป
ก็เอานี่คือดึงเอามาไว้
โยนเลยจบ
อ่า
เนี่ยพี่ฮาวดูไหม
ประมาณนี้
solution พี่ว่าดีเพราะอะไรปะเราจะได้มีที่ไอ้นี่ข้อมูล
ด้านข้าง
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดเรามีเว็บไซต์
ก็จะมี ฝาเดียว
เราใช่เราจะได้มีบริหาร
กระดาษก็จะอยู่ตรงช่วงนี้
ไม่ติด
โอเค
พี่ฮาวดูเลยลุยเลยเลยเลย
อ่ะ
คุยกันไม่ติดเลย
ทีนี้ถ้าเครื่องมีปัญหา อ่ะ
บอกบอกชาร์จมาเท่าไหร่หมื่นหนึ่งบอกตลกละผมด่า
ก็สไลด์
คือ
ด่าเลย
คือคือถ้าเป็นคนเขียนโค้ดเองมันจะคือมันจะโมโห
ลงมา อ่ะมันจะมีหมึก
อาการเดียวกับพี่ฮาวนี่แหละ
อ่ามีเครื่องมีปัญหาอะไรอยู่มันก็จะขึ้นแจ้งเตือน
ผมคิดว่าแบบถ้าคนไม่รู้ว่า ปั่นหัวแบกไง
อ่ะ
คือคือเราอ่ะจะเป็นเหมือนพี่ฮาวพูดอย่างเงี้ยคือถ้าเรารู้เราก็ยอม
ประมาณนี้แล้วก็จิ้มไปที่ข้อผิดพลาดได้เลย มันก็จะบอกเราว่า
เราอยากให้ตัวโผล่
เครื่องมีปัญหาอะไรอยู่
เออไม่งั้นพี่ฮาวดูมี solution ไหน
อ่า
ได้ได้โอเคครับ
แบบ
ประมาณนี้